โอเคครับ ต่อไปเป็นการใส่ค่านะครับ ใส่ค่า แล้วก็ให้ทำงานตามค่าที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่นตรงนี้เนาะนะครับ ตรงนี้นะครับ สมมติเราบอกว่าอยากให้มันยกขึ้นนะครับ Z ตรงนี้ Z ตรงนี้เป็น0บอกว่าอยากให้มันยกขึ้นไปที่ตำแหน่ง 20 นะครับตอนนี้ Z เป็น0อยู่ เราอยากให้ยกไปที่ตำแหน่ง 20 เราก็ต้องพิมพ์ว่า Z ไปที่ 20 นะลองดูเนาะนะครับในช่อง input นะครับ ตรง input เรากดปุ๊บนะครับ Z เนาะเราเอา Z 20 เนาะกด Z นะครับ 20 นะครับ กดโอเคนะครับ มันจะยังไม่ไปจนกว่าเราจะพิมพ์คำกดคำว่า exe ก็คือให้มันทำงานนะครับ ตอนนี้ Z ยังเป็น0อยู่เนาะ Z ไม่เลื่อนเนาะนะครับดูกดดูพร้อมกันผมจะกด exe พร้อมกันนะครับดูเนาะเห็นไหมครับ มันกำลังเลื่อนเนาะเห็นไหมนะเลื่อนไป 20 ก็คือตำแหน่ง 20 ตามที่เราต้องการ โอเคไหมนะครับ ก็คือเราอยากให้มันเลื่อนไปตรงไหนเราก็พิมพ์เอา x 1 x 2 x 30 y 20 z 30 ก็พิมพ์เอา แล้วก็กด exe นะครับ กด input ก่อน พิมพ์คำสั่งที่ต้องการ แล้วก็พิมพ์ e กด exe นะครับ เครื่องก็จะเคลื่อนไปในตำแหน่งที่เราต้องการตามนั้นนะครับ นี่คือการพิมพ์เพื่อสั่งคำสั่งนะครับ ตามที่เราต้องการครับ